สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยของคุณครูนัชชานะคะ สวัสดีค่ะคุณครู วันนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนเรื่องคำราชาศัพท์ ไหนใครรู้จักคำราชาศัพท์บ้างคะ
คำราชาศัพท์ คือคำที่ใช้สำหรับพระราชาใช่ไหมคะ
เก่งมากค่ะ คำราชาศัพท์ คือคำสุภาพไพเราะที่ใช้ให้เหมาะสมตามลำดับฐานันดรศักดิ์ของแต่ละบุคคล มีไว้ใช้กับพระมหากษัตริย์ พระราชินี รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์ พระภิกษุสงฆ์ และข้าราชการระดับสูง พวกเราพอจะรู้จักคำราชาศัพท์กันแล้วใช่ไหมคะ ไหนลองยกตัวอย่างคำราชาศัพท์พร้อมกันสิคะว่าคำราชาศัพท์เป็นอย่างไร
อืม คำว่าความคิด เป็นคำสามัญ แต่ราชาศัพท์ที่ใช้แก่พระมหากษัตริย์คือ พระราชดำริ ที่แปลว่าความคิด ใช่ไหมคะคุณครู
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ของคุณครูเก่งกันทุกคนเลย ปรบมือให้ตนเองค่ะ คาบเรียนคำราชาศัพท์ของพวกเราสัปดาห์นี้ คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู